วิธีทำปลานึ่งซีอิ๊วพร้อมวิธีทำน้ำนึ่งซีอิ๊วแบบง่ายๆนะครับบอกเลยสูตรนี้อร่อยเหมือนไปกินที่ภัตตาคารแน่นอนนะครับ
ก่อนที่จะรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
โดยเริ่มจากการนึ่งปลานะครับ ผมจะใช้ปลาเก๋านะครับ แล้วก็รองด้วยขิงซอยนะครับ แล้วก็วางด้านบนด้วยขิงซอยเพื่อดับคาวนะครับ จากนั้นมาทำน้ำราดนะครับ โดยการใส่น้ำตาลทรายผงฮอนนาชินะครับ แล้วก็โชยุสไตล์ญี่ปุ่นลงไปนะครับ อันนี้ใครจะใช้ซีอิ๊วขาวก็ได้นะครับ จากนั้นเนี่ยเติมเหล้าจีนลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันงาอย่างดีนะครับ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนะครับ จากนั้นผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ปลาที่นึ่งเรียบร้อยนะครับ จะมีน้ำออกมานะครับ เราจะเอาน้ำปลานะครับ มาผสมกับตัวน้ำซีอิ๊วนะครับ เพื่อเพิ่มความกลมกล่อมนะครับ แล้วก็นัวนะครับ ย้ำนะครับว่าปลาที่ใช้เนี่ยต้องสดน้ำก็จะมีความหวานอร่อยนะครับ จากนั้นมาเตรียมผักต่างๆนะครับ จะมีต้นหอมขึ้นช่ายซอยนะครับพริกชี้ฟ้าแดงซอยแล้วก็ขิงซอยนะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันงาลงไปนะครับ จากนั้นนำผักทุกอย่างนะครับมาผัดนะครับ วิธีนี้นะครับจะทำให้ผักของเรามีสีสวยนะครับ เวลานำไปนึ่งนะครับ ผัดคั่วจนผักมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็นำไปโรยปลาที่เรานึ่งสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านบนนะครับ จากนั้นเราก็นึ่งต่อด้วยไฟแรงประมาณ 3-5 นาทีนะครับ แล้วก็ราดด้วยน้ำซีอิ๊วของเรานะครับนะ จากนั้นก็พร้อมรับประทานครับ บอกเลยว่าอร่อยแล้วก็ง่ายมากๆครับผม